สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลายๆองค์อิง FC พลังเงียบทุกคน น้องวันนี้เราจะมาพูดถึงน้องวันใหม่ตั้งแต่มาอยู่กับพี่อุ๋งอิงเนี่ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ FC ให้การสนับสนุนไลฟ์เคยไลฟ์สดคนเบิ่งนิดนึงกับคน FC ก็เข้ามาถล่มทลายไลฟ์น้องเนาะแล้วก็จะมีมาลัยให้มาอยู่เรื่อยๆสำหรับน้องวันใหม่เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศช่วงที่มีพอ FC เพิ่นโอนมาลัยฝากมากับช่องพอนนท์เดี๋ยวไปดูพอนนท์สิอัพลูกว่าจังไดจ้ะ
แม่กินทำผมให้
ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ่ FC คอมเมนต์มาว่า
ไปอ่ะ
เห็นบ่ล่ะ
ดูไลฟ์สดอยู่
ดี <laughs> โอ้ยฟอกอับบ่คือนะครับ ขอบคุณพ่อสุบินนะครับ
โอ๊ย
ให้น้องวันใหม่5,000 บา
ขอบคุณค่ะ
ท 5,000 บาท ไหนดูสิ
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อสุบินนะคะ
ครับ อันนี้ของพ่อท็อปอีก200 บาท
ขอบคุณค่ะ
เอาเฮ็ดมาไลให้เพิ่นได้อบัด
จ้าพ่อ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อสุบินอยู่ในไลฟ์สดป่ะจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อท็อปสำหรับ200คะแนนแล้วก็ขอบคุณพ่อสุบินสำหรับ5,000คะแนนนะคะ
ไล่สดกับพี่อุ๋งอิงเดี๋ยวมันแม่หน่อยกำลังยื่นเบิ่งให้อยู่นั่น
กำลังอ๋อ
เออ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบของพี่อุ๋งอิงนะคะไล่สองมือได้มาไล่เกียบหมื่นเลยค่ะได้9,700
ได้จักบาท อ่อนซ้อนน้ำเนาะ
แมนค่ะแต่ว่าตอนนี้ถึงหมื่นแล้วนะพ่อ
หมื่นแตกแล้ว
เหรอ
แมนค่ะถึงหมื่นแล้ว
ปาดซื้อขนมไปกินได้เด้อ
ขอบคุณค่ะโอ้
ซื้อขนมสู้กินได้เด้อ
จีซื้อหลายๆอยู่เนอะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อ
จ้าแม่
เรียกได้ว่าเป็นความปังมากๆสำหรับน้องวันใหม่ตั้งแต่เข้ามาอยู่กับพี่อุ๋งอิงเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพ่อแม่ FC ก็ให้การต้อนรับให้การสนับสนุนไม่ว่าจะการเบิ่งไลฟ์สดอีหลาแล้วก็มีมาลัยโอนให้อยู่ตลอดแค่อยู่กับพี่บ่ได้กี่มื้อได้มาลัยเป็นหมื่นคะแนนแล้วเนาะหมื่นกว่าคะแนนแล้วสำหรับน้องวันใหม่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆใครก็ตาม FC เคยสังเกตไหมว่าใครก็ตามที่อยู่คิดดีทำดีกับอุ๋งอิงหรือวงอยู่ในวงรัศมีของอิงแบบจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคือหนึ่งพ่อแม่ FC พลังเงียบหรือว่าพ่อแม่ FC ที่เหนียวแน่นกับอีหลาน้อยกันสิแบ่งความฮักความแพงแบ่งอะไรสิ่งดีๆให้กับคนที่อยู่รอบข้างๆน้องเสมอสังเกตได้เลยทุกไลฟ์ทุกอะไรถ้าเกิดมีใครอยู่บริเวณรัศมีของอิงจะได้รับความฮักความแพงจาก FC ของอีหลาทุกคนเลยเนาะตอนนี้น้องวันใหม่ก็เอามาอยู่กับพี่ได้ไม่กี่วันก็คือได้มาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยเยอะมากๆเลย วันนี้เราจะพา FC มาชมคลิปรวมของงานเมื่อคืนเนาะพี่น้องงานเมื่อคืนที่น้องวันใหม่ไปหาพี่ที่เต็นท์แล้วก็คลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งไปขอพรแม่นุชแล้วก็มีหลายๆ อันเอามารวมกันในคลิปเดียว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันพี่น้องว่ามันเป็นมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ไม่แม่นยัง
เนี่ยย่าหนูเอามาฝาก ฝากใครฝากแม่ฝากพ่อ
ขอบคุณบักซีดานะคะ จากน้องวันใหม่ ค่ะ ย่าเพิ่นเอามาฝาก วันนี้ย่าคุณย่าน้องวันใหม่มานะคะ วันนี้ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นหน้าย่าอยู่จ้ะย่าเอาบักซีดามาฝากแล้วย่าก็ไปเลย คุณย่าเอาบักซีดามาฝาก ย่ามากับใครลูก
ย่ามากับยายกับตา มากับเยอะมากเลย
มาหลายคนแม่นบอนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วแม่นบอตอนนี้
แม่
อ๋อ
แม่แม่
เอียง
เงินของบัญชี2,000
ปาดของผู้ใดละบาเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่นโอนมาตอนนั้นไลฟ์สด
ที่แล้วพอนะ
โอ้ย 2 อาทิตย์ที่แล้ว
2 นาที
โอ้ 2 นาที โอ้ได้ยินว่า 2 อาทิตย์
ประกาศด้วยจ้า
ว่างหันตัวเนี่ย
ประกาศด้วยจ้าผู้ใดโอนเงินเข้าบัญชีน้องใหม่นะคะ 2,000 คะแนน
เออ
กรุณาแจ้งด้วยนะจ้า
ทักแชทไปหาน้องก็ได้เด้อค่ะ
แม่หน่อยได้ลูกสาวมาเพิ่ม หมอลำเบบีหมอลำเบบีหิวอีกแล้ว เอาวะของไผเนี่ย
ของไผ่จ้าแม่ของไผ่
มี
ยืดไหม ไม่ยืดมันหนาวอะเนาะมันหนาว มันไม่ฮอตแล้วอะ
เอาอีก เอาอีก
หัวแจ้งแจ้งหัวแจ้งแจ้ง
หุบปาก
เออเฮ็ดเป็นเลยเว้ย เมื่อใดก่อนงานเฮา ได้มือไป
2 วัน 3 วันก่อนเหมือนฝัน จับมือน้อยๆ นางอ่ะ
นานที่หมานตอนนั้น
เออ
ที่หมานที่หมานแล้ววันนี้
ฝันว่าได้เล่นมือน้อยๆ นางแหม ได้คุยกันแบบจับมือน้อยๆ อ่ะ
นั่นหมานหมานหมานวันนี้
โชคใหญ่หรือเปล่า
สาธุหมานหมานปังปังงานเข้าทั้งสองวง เยอะๆ
แม่ FC ก็คงจะเห็นแล้วแหละช่วงที่วันหยุดเนาะก็ที่ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเยกับน้องคนก็พากันไปหาปลาอยู่กันแบบสังสรรค์อยู่กับหัวมีแต่เสียงหัวเราะพี่น้องพูดคุยกับแม่หน่อยเป็นภาษาขแมโตเถียงเต่ากันเป็นภาษาขแมหรือว่าอยู่ไลฟ์สดสอนภาษาใหญ่จังซี่มันเป็นสิ่งที่ดีๆ เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ยิ้มได้หัวมีความสุขนำสำหรับน้องวันใหม่น้องกับจังซั่นแหละพี่น้องไปลงทงลงทาหาปลาขอนกับใหญ่ก็มีมาแล้วก็ให้เฮ็ดให้เห็นนำเป็นสิ่งวันนี้น้องก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไปพักบ้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะโดยไปกับรถพ่อนนท์พ่อนนท์ก็ ดีใจกับน้องที่มีพ่อนนท์แม่บีเนาะเอ็นดูน้องแล้วก็พ่อกรรชัยและที่สำคัญคือครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเอ็นดูน้องมีอะไรแบ่งปันตลอดเนาะสำหรับน้องวันใหม่ถือว่าน้องโชคดีมากๆที่ได้เข้ามาอยู่ในวงเวียนชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งได้นอนฮอดห้องนำเอื้อยภาพบรรยากาศที่น้องที่เอื้อยเอามือใส่หน้าผากซึ่งน้องโพสต์ไปเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้เห็นแล้ว FC เห็นแล้วก็ประทับใจดีใจปลื้มใจแทนน้องวันใหม่ที่พี่เอ็นดูน้องเนาะ สำหรับวันนี้น้องก็ไปพักที่บ้านพี่อุ๋งอิ๋ง ถ้าเกิดมีบรรยากาศอะไรดีๆ ที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าน้องวันใหม่ใครที่ไปในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ FC ได้ฟังเนาะสำหรับวันนี้ก็ยินดีกับน้องที่ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมาลัยก็มีเข้ามาสำหรับน้องวันใหม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ให้ความรักความเมตตาสำหรับน้องเนาะสำหรับถ้าเกิดมีคลิปอะไรใหม่ๆแล้วเราจะมาอัปเดตให้ FC ได้ฟัง ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามไว้นะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เด็กผู้มาหาฝันเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ